วันนี้พาชมเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่ศูนย์ จันทวัณโณ แห่งวัดป่าอิสระธรรมนะ วันนี้มีสองเหรียญมาให้ชมกัน เหรียญหลวงปู่ศูนย์ จันทวัณโณ ปัจจุบันนี้หลายรุ่นนะ ที่คนเอาไปใช้ก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะ ทั้งในด้านโชคลาภ ถูกหวย แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุอันตรายต่างๆ นะ วันนี้มีสองเหรียญเอามาให้ชมกัน ฮัลโหล สวัสดีครับ ส่องพระไทยวันนี้นะ ขออนุญาตพาชมเหรียญหลวงปู่ศูนย์ จันทวัณโณ แห่งวัดป่าอิสระธรรมนะ เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะ มีสองเหรียญเอามาให้ชมกันนะ ก็ห่างหายกันไปนานนะ ผมไม่ได้ค่อยลงคลิปเลยช่วงหลังๆ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ สวยมากนะ องค์จริงสวยมากนะ เป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหรือผิวรุ้งนี่แหละ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าสวยนะ จัดว่าสวย เป็นเหรียญที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ พอดีนะ กระทัดรัด ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ดีนะ สวยนะ สวย สวย ใช้คำว่าสวยมากนะ เป็นเนื้อผิวรุ้งหรือว่าทองแดงผิวไฟที่สวยนะ ที่สวยมากอีกเหรียญหนึ่งนะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะ เป็นรูปของหลวงปู่ศูนย์ จันทวัณโณ นั่งขัดสมาธินะ ด้านเข่าของท่านก็จะมีไก่นะ ไก่อยู่ข้างละตัวนะ อยู่ในเสมานะ เสมา ด้านหลังก็จะเป็นพัดยศนะ ท่านน่าจะได้รับสมณศักดิ์พิเศษนะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ อันนี้ก็จะเป็นใบพัดยศหรือว่าใบเลื่อนสมณศักดิ์ของท่านนะ พุทธคุณก็น่าจะเด่นไปทางด้านโชคลาภนะ โชคลาภ เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ส่งเสริมหน้าที่การงานนะ ส่วนมากหลวงปู่ศูนย์ก็จะเสกไปทางด้านโชคลาภ เมตตามหานิยม แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะ ประสบการณ์ที่เรียนเหรียญของท่านส่วนมากก็จะประมาณนี้นะ แกะสดๆ เลยนะเมื่อกี้นี้ ผมกลัวจะเสียเวลา ผมก็เลยแกะแล้วก็เอามาถ่ายลง อันนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งนะ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะ เนื้อเดียวกันนะ เป็นเนื้อเดียวกันนะ สองเหรียญนะ ว่าจะหาเหรียญมาเทียบขนาดนะ แต่ว่าองค์พอดีนะ ไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ กลางๆนะ พอดี พอดีสวยเลยแหละ นี่เอามาให้ชมกัน มีสองเหรียญนะ ผมมีสองเหรียญนะ ใครสนใจก็สอบถามได้นะ ทางกลุ่มหรือว่าสอบถามทางผมก็ได้นะ แต่ถ้าสอบถามกับผม ผมก็ให้ไปเช่าที่กลุ่มอยู่ดีนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยปล่อยนะ ส่วนมากผมก็จะเช่ามาเก็บไว้นะ ก็หลวงปู่ศูนย์ จันทวัณโณ แห่งวัดป่าอิสรธรรมนะ ก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะ ที่เหรียญท่านก็น่าเก็บนะ น่าเก็บ หลายท่านเอาไปใช้ก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะ ทั้งถูกหวย ถูกหวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะ หลายรุ่นนะ มีประสบการณ์หลายรุ่นนะ เหรียญของหลวงปู่ศูนย์ จันทวัณโณ แห่งวัดป่าอิสระธรรมนะ เป็นสายของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะ ก็จะประมาณนี้นะ วันนี้เอามาให้ชมกันสองเหรียญ เดี๋ยวเทียบกันนะ ชัดๆ สองเหรียญ อันนี้ผมก็ไม่ขอแกะนะองค์นี้ เพราะว่าผมไม่อยากแกะนะ มันผิวมันเสียนะ ถ้าแกะนะมันเผลอไปโดนอากาศ ไปโดนอะไรเนี่ย มันจะทำให้ผิวพระเสียนะ หรือว่ามันไม่สวยนะ หรือว่าอย่างผมจับอย่างนี้แล้วก็ลายมือมันชอบติดนะ ใครที่มักถ่ายพระถ่ายอะไรก็แนะนำให้ใส่ถุงมือนะ ถุงมือนะ อันนี้ขอแนะนำนะ เพราะว่าเหรียญผมหลายเหรียญแหละ แตะไม่ได้เลยนะ เหรียญส่วนมากเนี่ย ลายมือจะติดเลย เหรียญมันจะทำให้เหรียญไม่สวยนะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะ ที่เป็นความรู้อีกข้อมูลนึงนะ ที่น่าเอาไปใช้นะ เกี่ยวกับการใส่ถุงมือถุงอะไรที่จับพระเนี่ย แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใส่นะ วันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะ เป็นเหรียญที่สวยนะ เป็นเหรียญที่ผมแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะ เป็นเหรียญที่สวยน่าเก็บน่าใช้ วันนี้เอามาให้ชมกัน หลังจากไม่ได้ลงคลิปนานแล้วล่ะ วันนี้ส่องพระไทย ขอบคุณมากครับ